ครับคลิปนี้ก็จะพามาดูเคลนะครับเคลนะครับ ราชินีผักนะครับ ก็เป็นตระกูลคะน้านะครับ เคลที่เห็นในถุงสีขาวนี่เป็นเคลรุ่นใหม่นะครับอ่านะครับ รุ่นใหม่เลยนะครับเพิ่งจะอ่าลงแล้วก็พอดีเป็นถุงสีขาวนะครับเพราะรุ่นเดิมจะเป็นถุงสีดำก็เริ่มตั้งยอดแตกใบดีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเสาร์นี้ผมจะทยอยตัดนะครับทยอยตัด อ่านะครับ ดูใบเพราะว่าใบจะได้ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ เพราะผมไม่ชอบขายผักที่มันใหญ่ๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเพลี้ยอ่อนรบกวนนะครับ มีเพลี้ยอ่อนรบกวนก็พ่นน้ำหมักพวกยาฉุนนะครับยาฉุนแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนะครับ เพลี้ยอ่อนก็จะไม่ชอบนะครับ น้ำหมักสูตรเผ็ดนะครับ อ่าก็บางต้นก็จะใหญ่บางต้นก็จะเล็ก <coughs> อย่างเงี้ยนะครับ ผสมกันไป อ่านะครับ แต่ถ้าเป็นถุงสีดำเนี่ยครับ อันนี้เป็นรุ่นเดิมนะครับ รุ่นเดิมใบก็จะหยิกนะครับ หยิกมากกว่าสังเกตนะครับ ใบเขาจะมีความหยิกเยอะกว่า เพราะว่าอายุเขามากกว่านะครับ อ่านะครับอย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ <coughs> ขอโทษนะครับ ต้นนี้ก็หยิกทั้งต้นเลยนะครับ อ่านะครับ ก็เดี๋ยวเสาร์นี้ผมจะ อ่าให้สั่งกันนะครับ อ่าก็พามาชมนะครับ อ่าโอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ